ดูแลสโมสรเมืองทองกี่ปีครับป้าแมว
ประมาณ สิบห้า ปีค่ะ
โอ้โห บาตากยังไม่มีระแวงใช่ไหมฮะ มันมีหายบ้างไหมเบอร์สิบแปดเบอร์สิบเบอร์หก เอาเว้ย คืนนี้ เดี๋ยวเรามากัน สองตัวร้อยฮะสองตัวร้อยเหมากระสอบก็ได้ฮะเนี่ยสองตัวร้อยนะฮะ อยากได้ก็กด F ได้มีโอกาสมาตึก ที ห้า นะครับ มาตึก ที ห้า มาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับน้องฟองปรเมศอาจวิไลระหว่างเดิน ที ห้า มา อ้าว เจอร้านซักรีดนะฮะ ซึ่งนี่ก็เป็นร้านซักรีดที่ดูแลสโมสร เอส ซี จี Muangthong United ของเรามาอย่างยาวนานเลยนะครับ ทั้งเสื้อซ้อม เสื้อสตาฟ เสื้อโค้ชประตูกางเกง ถุงทงถุงเท้าอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับโอ้ไม่น่าบอกตึกเลยอ่ะ เดี๋ยวแฟนคลับมาสอยอ่ะ เดี๋ยวเราจะพาแวะไปคุยกับป้าแมวนะครับ คนที่ดูแลชุดแข่งขันสโมสร เอส ซี จี Muangthong United ของเราในเรื่องของการซักรีดนะฮะมาอย่างยาวนานหลายสิบปีเลย จริงไม่อยากออกกล้องนะ
อืม
ทำไมไม่อยากออกกล้อง
ไม่ ไม่ ไม่ค่อยได้เคยออกกล้องสักครั้งเลยค่ะ ก็เลยเขิน ๆ นิดหนึ่ง
แล้วก็พูดเกริ่นไปแล้วเมื่อสักครู่ว่าดูแลสโมสรเมืองทองมาหลายสิบปีกี่ปีครับป้าแมว
ประมาณ สิบห้า ปีค่ะ
โอ้โหสิบห้าปีเนี่ยถอยกลับไปก็น่าจะปี
ค่ะ
สองพันเจ็ด หรือ สองพันแปด เลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ครับ จุดเริ่มต้นทำไมถึงได้ดูแลชุดแข่งขันชุดต่างๆนี่แหละของชุดใหญ่
ค่ะทุกชุดใช่ค่ะ อ๋อ พอดีมีโคช โคชแกมาซักผ้าอยู่ที่นี่แรก
อืม
ๆ เลย แล้วทีนี้เห็นว่าป้าซักผ้าสะอาด
อือฮึ
ซักผ้าหอม โอเค เงี้ย ก็เลยติดต่อให้ไปซักผ้าของสโมสรของนักฟุตบอลค่ะ
อืม อืมฮึก็เลยได้เริ่มซักผ้า
ค่ะ
แต่จริงๆต้องบอกก่อนนะครับว่าชุด
ใช่ค่ะ
Academy ของสโมสรกิเลนผยองเนี่ยซักอยู่ที่สนามนะฮะก็ Academy ต่างๆอ่ะสนามดูแลแต่ว่าถ้าเป็นชุดใหญ่อ่ะต้องให้ป้าแมวเลยเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีรายละเอียดหลายต่อหลายเรื่องนะฮะจริงๆหลายคนอาจจะไม่ทราบกันอย่างเช่นเอ่อกลิ่น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กลิ่น
สำคัญมาก
สำคัญมาก
ใช่ค่ะ
เวลานักบอลบางคนก็อาจจะไม่ถูกใจกับกลิ่นนี้กลิ่นนู้นเวลาซ้อมไปแล้วมันอาจจะมีการแพ้เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะกลิ่นเหงื่อ กลิ่นเหงื่อเราต้องซื้อน้ำยากันโดยเฉพาะมาต่างหากเลยของนักฟุตบอล
อืม อืม
ถ้าใช้แฟ้บธรรมดาซักกลิ่นเหงื่อไม่ออก
อืม
เวลาใส่ซ้อมปุ๊บกลิ่นเหงื่อจะออกทันทีเหม็น นักฟุตบอลบางคนก็รับไม่ได้ แพ้เป็นผื่น อะไรเงี้ยค่ะ
อา นั่นจึงเป็นที่มาถึงต้องส่งมาซักข้างนอกนะครับเอ่อจริงๆป้าแมวก็ซักถูกด้วยไม่กี่บาทเอง
ใช่ค่ะ
ดูแลกันแบบมายาวนานเป็นเป็นมิตรภาพเป็นครอบครัวกันมากกว่า
ใช่ เป็นครอบครัว
อ่ะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องผงซักฟอกมันแตกต่างเหรอครับ
แตกต่างค่ะ
ยังไงครับ
เพราะว่าผงซักฟอกทั่ว ๆ ไป เงี้ย อ่า ก็ ด ใช้ได้เฉพาะซักผ้า
อืม
ซักอบรีดพวกนี้ ใช่ไหมคะ ที่ร้าน
อืม
แต่อันเนี้ยคือนักฟุตบอลเขาซ้อมทุกวันจะมีเหงื่อ
อืม
ป้าก็เลยต้องซื้อน้ำยาต่างหาก เพื่อที่จะมาไว้ซักผ้าของนักฟุตบอลโดยเฉพาะ
อืม
กัดกลิ่นเหงื่อ
แล้วถ้าเกิดมันแห้งไม่ดี มันก็จะมีกลิ่นอับอีก <chuckles> ก็ต้องซีเรียสตรงนี้ด้วยอีก
ใช่ค่ะ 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 ตากยังไม่พอนะเนี่ย
เออ
ต้องไปอบฆ่าเชื้อด้วย
ทุกครั้งผมเห็นเวลาป้าแมวไปส่งที่สนาม เอส ซี จี Stadium มันจะมาอย่างเป็นระเบียบมาก ก็คือต้องมาพับ
ใช่
ต้องมาแยกกันอีก
ใช่ ต้องพับเบอร์ใคร เบอร์ ห้า ก็กางเกงเบอร์ ห้า เสื้อเบอร์ ห้า พับลงด้วยกันค่ะ
อา
ถุงเท้าก็ถุงหนึ่ง กางเกงรัดรูปก็ถุงหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ โอ้โฮ อย่างงี้พี่เบิ้ลก็ โอ้โฮ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ใช่พี่เบิ้ลสบายมาก <laughs>
พี่เบิ้ลสบายมากเลยครับ นี่คือเบื้องหลังครับ ป้าแมวมาแบบว่าเรียบร้อยแล้วครับ พี่เบิ้ลแค่จับวาง จับวาง <chuckles> ไม่ใช่แซวเล่น
ถูกต้อง
แซวเล่น
<laughs>
เพราะว่าป้าแมวอยู่ตึกที่แบบคนเยอะมากๆเลย เอ่อ
ใช่ค่ะ
ถอยกลับไปดูต้นคลิปนะครับว่าตึกอะไร <chuckles> มันมีหายบ้างไหม? อา แอบถาม
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มีเลย
ทำไมฮะ
ไม่มีค่ะ
คนแถวนี้เขาก็น่าจะรู้
ใช่ คนแถวนี้เขาจะรู้ เขาก็ได้แค่จับ "ป้าขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ"
<chuckles>
อะไรเงี้ย "ขอเอาเบอร์ไปถ่ายรูปหน่อยนะ
อ๋อ
ถ่ายรูปคู่" เขาก็วางไว้ที่เดิม
อา นึกว่าแต่แบบ เอ่อ เบอร์ สิบแปด เบอร์ สิบ เบอร์ หก อะไรอย่างเงี้ย มันจะหายากนะ
เบอร์พวกนี้ส่วนใหญ่ไม่ได้กลับมาเลย แจกหมด <laughs>
<chuckles> อ๋อ นี่คือความลับนะครับ หลังแข่งทุก
ใช่
ทุกเกมนะฮะ เบอร์แบบหลักๆ อย่างเบอร์ สิบแปด ชนาธิป เบอร์สิบ
ใช่ค่ะ
ธีรศิลป์ เบอร์ หก สารัช เบอร์สำคัญสำคัญเนี่ย มันจะไม่ได้กลับมา เพราะน้องๆจะโดนแลกไปแล้ว
ไม่ได้กลับมา ใช่ ใช่ค่ะใช่
อื
ใช่ <chuckles> ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น
ม อ๋อ ป้าแมวครับ นอกจากชุด เอส ซี จี Muangthong United แล้วยังมีชุดของสโมสรอื่นด้วย
ใช่ค่ะ อุดร เอฟ ซี
อุดร เอฟ ซี
ก็บางกอก เอฟ ซ
บางกอีก เอฟ ซี
ค่ะ
สมัยก่อนมีพัทยาด้วย
ใช่ค่ะ สมัยก่อนมีพัทยาด้วย
เออ
แต่ตอนนี้เขาไปอยู่ไกลก็เลยไม่สะดวก
ครับ เออ แล้วซักทันเหรอครับ
ใช่ค่ะ ก็ ก็ทันค่ะ จัดระเบียบเอาเอง
อืม
ว่า เอ่อ ทีมนี้มีชุดน้อย เราต้องรีบซักให้เขาก่อน ทีมนี้มีชุดเยอะ เราก็ค่อย ๆ สแปร์ไปแต่ละทีม
อย่างเมืองทองนี่ทุกวันเลย
ทุกวันเลย
แล้วถ้าวันไหนมันอยู่ในช่วงฤดูฝนตกทำไงอะ
ป้าก็มีตู้อบ
อ๋อ
ซักแล้วก็อบเลย
อย่างเงี้ย เมื่อดูแลสโมสรเมืองทองเยอะๆอย่างเงี้ย ป้าแมวมีแบบเสื้อแบบเก็บไว้เองไหม
ไม่ ไม่มีอะ
<chuckles>
นอกจากนักฟุตบอลให้มาก็จะมีแบบนั้นค่ะ
เออ อ๋อ แบบว่าแบบหลอยเก็บไว้เองอะไม่มี
ไม่มี โอ้โฮ ไม่ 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 ไม่ได้เลย
<laughs>
เพราะความซื่อสัตย์เนี่ยแหละ ถึงได้อยู่กับสโมสรมาสิบห้า ปีค่ะ
อืม ครับเออ
เออ เพราะว่าไม่มีกางเกงรัดรูป ไม่มีเสื้ออะไรหายเลย เพราะเบิ้ลเขาก็จะเช็กมาตลอด
อ๋อยังมีกางเกงรัดรูปที่ต้องซักให้อีก
ใช่ค่ะผ้าเช็ดตัว
อืม
กางเกงรัดรูปเสื้อรัดรูป
อืม อือฮึ
เอี๊ยม ผ้าเช็ดตัวนักฟุตบอลหลังซ้อมเสร็จเขาอาบน้ำก็จะต้องมีใช้ ก็ สาม วันก็เปลี่ยนให้ครั้งหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
อา อา นักบอลที่ให้เสื้อมามี
ก็มีทุกคนเลย
โอ้ ได้ทุกคนเลย
ได้ทุกคน
นะฮะ
ค่ะ ได้ทุกคน
มีมีไซซ์แบบ แอล เหลือถึงผมบ้างไหมครับ
<laughs> <laughs> เวลาจะย้ายเขาก็จะให้ตลอดเจมุ้ยให้หมด
อืม
อุ้มเอิ้ม
เออ น่ารักจังเลยน้อง
ก่อนไปใช่
ๆ ก็ให้เสื้อหมดเลย
ใช่ค่ะ
เวลาตากงี้ไม่มีระแวงใช่ไหมครับ?
ไม่ ไม่ ไม่ระแวง เพราะว่า
ว่ามันจะหาย <chuckles>
มี มีคนดูแลอยู่ ตากไว้ตรงหน้าร้านเลยค่ะ
อา นี่มันเป็นเสื้อซ้อมพอเข้าใจได้ อ่า อาจจะไม่ค่อยระวังเท่าไร แต่เป็นเสื้อแข่งนี่ อื้อฮือ
<chuckles> บอกแล้วไง ป้าบอกแล้วว่าเบอร์ดัง ๆ จะไม่ค่อยได้กลับมา <chuckles>
<laughs>
ป้าก็ไม่ค่อยหนักใจเท่าไรเวลาตาก
เออ อะ เอาเว้ย ป้าแกบอกว่าไม่หายเว้ยน้อยคืนนี้เว้ย
อืมไม่หาย
คืนนี้เดี๋ยวเรามากัน
<chuckles> กลางคืนป้าก็เก็บเข้าร้าน <laughs>
อ๋อ นะฮะ
ค่ะ
ครับ ป้าแมวฝากร้านนิดหนึ่งอยู่ ที ห้า นะครับ เห็นบอกว่าช่วงนี้โควิดมันก็เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไรด้วยใช่ไหมครับ?
ค่ะ ค่ะค่ะ เศรษฐกิจไม่ค่อยดี แล้วคนทำงานที่บ้าน อะไรเงี้ยลูกค้าก็ไม่ค่อยส่งมาที่ร้าน
อืม อืม
ยังไงก็ขอเชิญชวนมาใช้บริการที่ร้านป้าแมวซักรีด ที ห้า ด้วยนะคะจะดูแลให้เป็นอย่างดีเลย
นะครับ อืมที ห้า มีร้านเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อา อย่าไปผิดทีนะครับ <laughs> นะครับ
<laughs>
ก็
ค่ะ
ถ้าไม่เนี๊ยบ ไม่ละเอียด หรือไม่ ไม่แบบไว้ใจซึ่งกันและกัน ก็อยู่ด้วยกันมาไม่ถึง สิบห้า ปีนะครับ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
เออ นะครับ อาขอบคุณป้าแมวมาก
ค่ะ
ๆ เลยนะคร
ค่ะ ๆ ขอบคุณค่ะ
ับ ครับ